สะเดาจ้ะพี่น้อง ย่างออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายนะจ๊ะ สะเดาเยอะมากเลยมาแนวภาษาไทยกำลังยอดเหลี่ยมยุบยุบเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมคะ เอา มาเก็บดอกไม้พี่น้องเก็บดอกไม้โอ้ยตกบวกน้ำเด้นั่น หงายหลังปะงางเด้ หงายหลังถ่วนเลยนะ ยายน้อยนะ เอวหักเด้อ พี่น้องดอกอันนี้หอมหอม ดอกลิลลี่คนไหว้พี่น้อง อันเพิ่นสีไข่ๆต้นกระเทียมเลยจ้ะ นี่จ้ะมันก็สิเป็นแบบนี้ เพิ่นสิอยู่ในป่าแบบนี้ ล่ม เอาโพดเอาเหลือพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ไม่เยอะตรงนี้ ป่าดอกลิลลี่คนไหว้ดอกบ่หลายจ้ะพี่น้อง ดอกเขาไม่หนามันจนบานแล้ว อันนี้คือเฟิร์นกินบ่ได้จ้ะพี่น้อง เสียงนกพี่น้องได้ยินเสียงนกบ่จ้ะ มีแต่ใบดอกไม้ดอกเสียหมด โอ้ย แต่ละดอกไม้เด้มีแต่ใบ มีแต่ใบพี่น้องเอ้ยมาเก็บดอกไม้ก็ได้ หญ้าหลายหญ้าเยอะมาก วัวนี่ทางเนี่ยทางนี้คืออ้วนพี่ตุ๊ด โอ้ยแมงอะหยัง ไปเดินเล่นป่ากันพี่น้อง เข้าป่า ป่าทางนี้เห็ดยังไม่ออกเด้อ แถวเราอยู่ธรรมชาติเยอะมาก เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปตกเบ็ดตกปลาเด้อ ห่อข้าวไปกิน โอ้ย ต้นไม้ทางนี้คือแบบสวยงามมากจ้ะ ขึ้นเป็นแบบนี้เลย ต้นอีหยังกับบุหูพี่น้อง ต้นอะไรก็ไม่รู้งาม เป็นเง่าเง่าเลย เป็นเงาเงาเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ลำต้น ก็จะตรงตรงแบบนี้เลยจ้ะ ตรงเหมือนไม้ลำปอเลย ใครรู้จักไหมคะไม้ลำปอ นี่ค่ะ ธรรมชาติสุดๆ แค่เดินเข้าป่าก็ได้ คลองน้ำเล็กๆ คลองน้ำเล็กๆนี่ก็จะ ไหลลงมาจากหมู่บ้านที่เราอยู่ค่ะ แล้วก็ไหลเรื่อยๆเชื่อยๆนะ หิมะละลายก็ไหลลงนี้ค่ะ แล้วก็ไปสู่ คลองสู่ห้วยสู่ลำห้วยจ้ะพี่น้อง จ้ะ ลมมากค่ะวันนี้ลมแรงจัง นี่คือ เราจะเข้าป่าตรงนี้มาเก็บดอกไม้ตรงนี้ แล้วดอกไม้ก็จะบานหมดแล้วโอ้ยแห้งแล้วจ้าแห้งแล้ว มาค่ะทุกท่าน เราจะพาไปดูป่า นั่น ป่าผักกูดจ้ะ ป่าผักกูดที่เราเก็บอยู่ใกล้ๆนี่เอง อยู่ใกล้ตีนบ้าน ลมพัดวอยวอย ต้นอัน คนรับบิดพี่น้องที่ใส่ตำแท่นบกอนั่นนะคะ หัวสีม่วง แล้วก็อันนี้เป็นต้นแตงค่ะ เบี้ยแตง อันนี้โคนรับบิดสีหัวสีเขียวเด้อค่ะ เสียละซื้อเด้ โอ้ย อันนี้ต้นบักอิหยังล่ะ บักบวบฝรั่ง บัก ซูกินี่ บวบฝรั่งนะคะ ไปซื้อมาผ้าถุงไว้ พวกต้นแตงต้น พวกนี้ถ้าเฮาบ่อยากเพาะเมล็ดเองเฮาก็ไปซื้อร้านได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นมีทุกอย่างค่ะ เขาเจ้าเพาะไว้งามหลาย อันนี้ต้นเพรสเลีย เพรสลีย์ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ข้อยเข้างานบ่าย 2 ก่อนสิเข้างานนี่ข้อยก็มาเป็นคนสวนจำเป็นก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเราลด รายจ่ายพี่น้อง ค่าชั่วโมงคนทำงานเขาเจ้าแพง รดน้ำต้นไม้มันบ่ได้หนักแฮงนะจ๊ะ คนทำงานกะเขาเจ้า มายกอีหยังที่ของหนักๆที่เฮายกบ่ได้พี่น้อง มันแห้งพี่น้องเอ้ย สวีเดนตอนนี้แห้งแฮง แห้งมาหลายมื้อแล้วค่ะ ต้นไม้ต้นไหลป่าหญ้าก็ตายหมด หัวฉีดข่อยอยู่สวนครัว ความที่ว่ามักง่าย ก็ถ่ายเองหดเอง มันก็เลยบ่ประสานกันปานใดพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ กราบขออภัยไว้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องหญ้าตาย ตกมาถอนฝนเอ้ย สิได้แห่นางแมวซะบ่ ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย โอ้ย เปียกหมด เปียกหมดเลย อึบโอ้ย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  คนสวน ต้นดอกอัน ดอกโบตันพี่น้อง ดอกโบตันพันธุ์สีขาว คาดว่าอีกอาทิตย์หน้าเพิ่นก็สิบานแล้วค่ะ อันนั้นเป็นตู้ไปรษณีย์เด้อพี่น้อง ตู้ไปรษณีย์อันของ อันพี่น้องเขาที่เขาเจ้าเช่าอพาร์ตเมนต์ค่ะ เขาเจ้าก็สิย่างลงมาเอา บ้านเขาเจ้าอยู่พุ้นค่ะ พุ้น บ้านเขาเจ้าก็สิอยู่เรียงรายกันไป พุ้น เรียงรายไปทางพุ้น เรียงรายไปทางพุ้น ทั้งหมดมี 10 หลังค่ะพี่น้อง เป็นบ้านห้าหลัง มีอพาร์ตเมนต์ บ้านห้าหลัง มีอพาร์ตเมนต์ 10 ห้องจ้า พุ้น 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 มีหมดจ้า อึบ เขาเจ้าก็สิย่างมาเอาตู้ไปรษณีย์อยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ไปรษณีย์สิมามื้อเว้นมื้อจ้าพี่น้อง ทั้งหมดค่ะ ก็สิมี 10 ตู้ ถ้าผู้เฒ่ามาเอา ที่ลาวย่างบ่ไหวกะ เวลาลูกเขาเจ้ามาเยี่ยมคู่มื้อเขาเจ้าก็สิมาเอาให้แม่ลาว เขาบ่อยากให้ ถ้าเราบ่ต้องการให้เขาข่อยให้หรือว่าให้เจ้าของอันนี้ เพราะว่าบางเทื่อมันก็เป็นหยังล่ะ เป็นส่วนโตเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ นี่ดอกโบตันข่อยงามบ่พี่น้อง คนสวนจำเป็นจ้ะ คนสวนจำเป็น ถ่ายมานี่ จักเคียดอกอีหยังดอกพี่น้องนี่ เต็มอยู่ ข่อยย้านตาย ข่อยก็เลยมาหดไว้ นี่ จักดอกอีหยังค่ะ มีทั้งสีม่วง สีม่วงอันเข้ม แล้วก็สีม่วงแก่ นั่นล่ะ หญ้าคือสิตาย มันแห้งแฮงพี่น้อง อันดอกอันนั้นสีชมพูงามๆ จักดอกอีหยัง เอ้า เขาเอิ้นต้นอีหยังมีหนามบ่นี่ โอ้ย เห็นหยังสิเป็นผักไปหมดละข่อย ร้อนละข่อย ร้อนละยายน้อยเอ้ย กล้องกะ ผู้เบิ่งผู้ชมกะสิเวียนหัว อย่าเวียนหัวเด้อพี่น้องเด้อ แดดมานี่หลายมื้อละ ทั้งแดดทั้งลม ผักหญ้าคาหุงกะแห้งหมดพี่น้องเอ้ย หญ้ากะตาย นี่ต้นดอกอีหยังข่อย ดอกคามีเลียข่อย เซ็ตบ่ก้องม่องล่ะ เด็ดสมอเล่ล่ะพี่น้องว่า ซื้อตั้งว่าต้นละ 299 โครน โอ้ย เป็นเงินไทยก็ 1,000 บาทที่ตายแล้วพี่น้องว่า โอ้ย นี่ อันนี้ก็ตายละ เหลืองละ นี่ต้นอันนี้ทนแดดทนฝนแฮงคือที่อยู่นี่แหละ บ่ตาย ตายยากมาก จักว่าต้นอีหยัง คือต้นบักเหี่ยงปลาดุกบ้านเฮานี่ เดี๋ยวเพิ่นก็ออกหน่วยพี่น้อง เบิ่งบริเวณเนื้อที่นี่ ประมาณจักไร่ล่ะพี่น้อง 3 ไร่กว่าๆ บ่จ้ะ 3 ไร่กว่าๆ หรือ 4 ไร่ ข้อยก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง ข้อยกะบ่ถืก ต้องถามแฟนข้อย ที่หลายบ่ดีดอก พี่น้อง อยู่เมืองนอกมันไถนาปลูกบักทุเรียน อากาศดีพี่น้อง เขาก็มากิน แดดพี่น้อง ใต้สวีเดน ของสวีเดนที่ข้อยอยู่ มื้อนี้แดดแล้วก็ลม เพิ่งลง มื้อเช้าบ่ลม กินกาแฟก่อนสิไปทำงานพี่น้อง สิเข้างานบ่าย 2 นี่แหละค่ะ กาแฟแซ่บแซ่บ กาแฟยังจะอร่อย